อ่ะ ครับวันนี้ก็มารอออกรอบนะถึงจะแดดร่มลมตกไงก็ตามยังไงเราก็ต้องแปะไว้เพราะว่า UV มันน่ากลัว นะวันนี้เรามาอยู่ที่ราชพฤกษ์กอล์ฟคลับนะครับมากับ yapack Gold Sun Patch นะครับ มีสารบำรุงทองอยู่ เรามาแปะกันเลย นี่เพื่อนๆเห็นไม่รู้ทองนี่ ทองเห็นแผ่นทองไหม แผ่นทองอยู่ข้างในนี้บำรุงสุดๆนิยมจากเกาหลี นะครับ ปาด ปาดเข้าไปโอ้โหแผ่นใหญ่สะใจ เย็นเจี๊ยบ นะข้างหนึ่ง นี่ดูแผ่นสีทองเลยทองเต็มเลย ไอเราก็สายตายาวด้วยดูไม่ค่อยออก มัน นั่นหรือยังตรงหรือเปล่าไม่รู้นะ อ่ะเรียบร้อยง่ายๆเรียบเนียน ครอบคลุมหมดเลยตรงนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวมารอดูกันตอนตีเสร็จ yapack Gold Sun Patch ตัวใหม่ผสมทองคำ 99.9% จากเกาหลี